ครับวันนี้ก็จะขอแนะนำหลักสูตรทักษะการสื่อสารเพื่อการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการใช้กระบวนการ Facilitation นะครับซึ่งในหลักสูตรเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาสทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมก็คือเราได้สามารถเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ มองเห็นจุดแข็งและมองเห็นข้อจำกัดของทั้งตนเองแล้วก็ของเพื่อนนะครับผม แล้วก็เราจะเห็นความต่างว่าทำไมเพื่อนถึงทำงานไม่เหมือนเราทำไมเพื่อนถึงสื่อสารไม่เหมือนเรานะครับ ฉะนั้นในหลักสูตรเนี่ยก็จะประกอบด้วยเนื้อหาก็คือการฟังนะครับ เพื่อความทำความเข้าใจ รวมถึงคุณลักษณะของคนแบบต่างๆนะครับ เพื่อจะทำให้เรามองเข้าใจว่าทำไมคนแต่ละคนเนี่ยมีแรงขับมีข้างในอะไรที่ทำให้เราแตกต่างกันนะครับ เมื่อเราเข้าใจว่าคนไม่เหมือนเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยปล่อยวาง แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เข้าใจว่าคนแตกต่างกันเนี่ยครับจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกปล่อยวาง แล้วก็ทำงานกับคนนั้นได้อย่างมีความเข้าอกเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในหลักสูตรก็จะมีตัวกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้มีการได้ลองทำงานได้ลองทำกิจกรรมซึ่งกันและกันนะครับ ในหลักสูตรนี้นะครับการทำงานเป็นทีมเนี่ยที่สำคัญจะต้องมีเนื้อหาสำคัญสำคัญอยู่ สองสาม เนื้อหานะครับ เนื้อหาแรกก็คือเรื่องผู้นำสี่ทิศหรือว่าสัตว์สี่ทิศนะครับ เนื้อหาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงความแตกต่างของแต่ละบุคคลนะครับ เข้าใจถึงจุดแข็งแล้วก็ข้อจำกัดนะครับของเพื่อนแล้วก็ของตัวเราเองด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจจุดแข็ง แล้วก็ข้อจำกัดของทั้งตัวเราและของเพื่อนเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็สื่อสารกันอย่างเข้าอกเข้าใจเรียกว่า empathy นะครับเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเนื้อหาที่สองก็คือทักษะการฟังนะครับ ปกติเราก็จะฟังไม่ว่าจะเป็นการฟังเพื่อตัวเอง ฟังเพื่อผู้อื่น หรือว่าฟังเพื่อกลุ่มนะครับ เราจะเรียนการฟังทั้งสามแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยตระหนักรู้ในตัวเองนะครับ ว่าตอนนั้นเนี่ยเรากำลังฟังแบบไหนอยู่ เรากำลังต้องการข้อมูลบางอย่าง เราก็สามารถฟังเพื่อตัวเองได้นะครับ แต่เราหากเราพยายามทำความเข้าใจเนี่ยให้เราเปลี่ยนโหมดการฟังอีกแบบหนึ่งนะครับ จากฟังเพื่อตัวเองเป็นฟังเพื่อผู้อื่นนะครับ ใน session เนี่ยก็จะมีกิจกรรมชวนให้ท่านได้ฝึกฟังหลากหลายรูปแบบนะครับผมสุดท้ายนะครับก็อาจจะมีกิจกรรมร่วมกันนะครับ กิจกรรมเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ลองสัมผัสประสบการณ์จริงๆนะครับ การทำงานร่วมกัน ในที่ทำงานเราอาจจะเคยทำงานร่วมกันมาบ้างนะครับ แต่ใน session เนี่ยตัวกิจกรรมจะทำให้ประสบการณ์การทำงานร่วมกันของพวกเราเนี่ยเด่นชัดมากขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาเรียนรู้ถอดบทเรียนร่วมกันครับ